สวัสดีครับ เอ่อวันนี้ครัวบ้านนาขอเสนอเมนูง่ายๆ ที่มีชื่อว่าทอดใบขนุน หรือว่าภาษาอีสานเอ่นว่า ทอดใบบักมี่ บอกได้เลยว่า สุดยอดมาก ว่าสุดยอดจังไดเนาะยอดบักมี่ไว้เนาะ เมนูง่ายๆครับกินกับอะไรก็อร่อย ล้างน้ำเรียบร้อยครับ ดึกกูลงไป เท่ากับทอดให้มันเหลืองๆนะครับ เหลืองๆมันจะกรอบอย่าให้มันใหม่เด้ อย่าให้มันดำเด้แต่พอแต่มันเหลืองแล้วก็เอาออกหมด กินกับหยังกับเสียบกินกับลาบกินกับ อ่า ขัวกับผัด แก้มครับเป็นแก้มกับอ่ากับข้าวที่มันเผ็ดๆเนาะ นี่ ใกล้สิกรอบแล้ว คนไปเรื่อยๆคันบ่คนมันสิไหม้ครับ มันสิบ่สุกทั่วกันนี่ใบที่มันซ้อนกัน เมนูง่ายๆครับวันนี้ กินเล่นก็ได้ เอาใบยอดๆใบยอดสุดมัน ใบอ่อนๆ เมนูสุดยอดมื้อนี้ แล้วก็สิมีอีกอ่าแบบทอดใบมะกรูดนะครับอ่าทอด พริกแห้ง ที่สิมีคู่กันเนาะ กับลาบเป็ดลาบไก่ กันไก่ ลาบงัว นี่นี่ก็ได้กินกับหยังก็ได้ แต่กินบ่แซ่บเนี่ยกินกับข้าวละซองบ่ค่อยแซ่บปานใด นี่นะ ก็ ประมาณเท่านี้ครับนี่ได้แล้ว ตักขึ้นครับบัดนี้ จังว่าตักนี่ก็ต้องเฝ้าตักที่มันสิไหม้ก่อน เห็นบ่เกือบไหม้บ่ ก็จะประมาณนี้ อุ้ย เป็นไข่นะครับ ประมาณนี้ ห้อยรสดีใส่จักหน่อย กินเหล่นกระเทียบ นะ กรอบ รสชาติมันก็สิมันๆจังเลย ไปลองทำกันดูครับ สุดยอดมาก